สวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมอันนี้เวลา 10:30 ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามสวนดาวเรืองที่ใช่โสมแดงบวกอะมิโนแต่เป็นสวนของใครเช่นเคยครับตามผมมาอีกแล้วมาเลยครับตามมาให้ไว ครับผมโอ้โหเห็นโน่นครับไม่รู้คนไหนเจ้าของสวนนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้พี่ ชื่ออะไรครับแนะนำชื่อเกษตรกรรู้ใจครับ
ผมชื่อสนอนามสกุลลิมพวบ
แล้วอันนี้
อยู่
ทองดีทองดีค่ะริมหัวเหมือนกัน
พี่ชื่ออะไรครับ ทองดีแล้วครับผมแล้วอันนี้มันที่ไหนครับ
ที่นี่ตำบลหนองเหียงอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี
ครับผมอันนี้จังหวัดชลบุรี
ครับผม
แล้วอันนี้พี่ ได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาฉีดดาวเรืองเนี่ยดาวเรืองของพี่ตรงนี้กี่วันแล้วครับ
ตรงนี้55 วันตัดได้เลยครับ
55 วันตัดได้แล้วทีนี้ผมอยากจะทราบว่า ก่อนหน้าเนี้ย ที่ยังไม่รู้จักโสมแดงพี่ฉีดพี่ปลูกดาวเรืองมันเป็นแบบนี้ไหมครับ
ไม่เป็นแบบนี้
ลักษณะคือ
มันจะจ่อยๆ
จ่อยๆ แล้ว
และโรคมีเยอะ
ครับผมโรคก็เยอะ แล้วได้มีโอกาสเอาโสมแดงมาใช้แล้วมันดียังไงครับ
ก็ดีทุกอย่างดูดอกก้านใบ
มันเขียวชุม
สวยใบเขียวไม่มีโรคมีภัย
อ๋อ ไม่มีโรคมีภัยโอ้โหสุดยอดครับไม่มีโรคมีภัยครับได้ยินไหมครับ
คือโรคภัยคือโรคลา
ครับโรคลา
โรคลาไม่มี
ครับผม
ไม่ค่อยมี
ครับ
และดอกดูว่าดอก
ครับก็คือดอกโตนะ
โอ้สวยมากแต่ดอกตรงนี้มันจะสวยกว่าตรงนี้นะ
นี่ ประมาณ2นิ้ว
เห็นป่ะ
ครับผมแล้วอัน
ผ่าศูนย์กลาง
มันไม่ใช่เลย
นี้ตรงนี้มันกี่วันแล้วครับเนี่ยดาวเรืองตรงเนี้ย
ตรงนี้55 วัน
55 วันแล้วก่อนที่
เขาบอกตายเจ้าของเขาอยู่ตรงนี้ถ้ารักเขาเราตายเลยติดคุกหัวโตเลยเขา
ว่าถ่ายรูปแสดงว่า
บอก เขามาถ่ายรูปเขาว่ามันสวยมันไม่เคยสวยไงแล้วมันอยู่ข้างทางด้วย
มันคงนะ ครับผม โอ้จะมาเที่ยวนี้ชัดเจนเลย
เออมันอยู่ข้างทาง
ครับผมแล้วอันนี้ ผมอยากจะทราบว่าอันนี้คุณพี่
เห็นป่ะทั้งนี้มันจะสวยกว่า
ฉีดไปกี่ครั้งแล้วครับ
นะ
ตรงนี้ฉีดไปประมาณ4 ครั้ง
4 ครั้งแล้วอัตราในการฉีด
เห็นป่ะเนี่ย
ก็เล็กหน่อย
ครับผม
ถ้าพรุ่งนี้ทั้งหมดเราไม่ตัด
ก็5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร
ครับผม ครับผม
แต่ตอนนี้10 ซีซี
ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย
10 ซีซี
ต่อน้ำ20 ลิตร
เพราะพรุ่งนี้มันจะเริ่ม
ต่อน้ำ20 ลิตร
ฉีดให้เป็นฝอยๆ
เต็มแล้ว
ครับผมอันนี้
ถ้าเราถึงนี้ไม่ได้แล้ว
คือฉีดมาทั้งหมด4 ครั้งแล้ว
4 ครั้งแล้ว
ไม่ได้
ครับผมแล้วอันนี้ผมอยากจะให้ คุณพี่สนอ
ครับ
ให้ความมั่นใจว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรแตกแขนงยังไงมันดกยังไงครับสักเล็กน้อยครับให้เกษตรกรได้มั่นใจครับ
เมื่อก่อนใช้ยี่ห้อนี้นะที่ปลูกนะพันธุ์นี้
พอตรงเนี้ยพอมันเต็ม
ครับผมครับผม
แต่ ยอดมันจะเรียวและไม่มีแขนงมีต้นประมาณ 2-3 ดอก
อ๋อต้น2-3 ดอก
แต่มาใช้โสมแดงนี่ต้นหนึ่ง20 กว่าดอก
โอ้ยพาดูเลยครับ
นี่ครับนี่
โอ้โหเป็นไงครับนี่
20 กว่าดอกดูเนี่ยแล้วดอกดูเนี่ย
พี่น้องเกษตรกรดูเองเนี่ยครับเนี่ยแล้วก้านเป็นไงประทับใจก้านไหม
ก้านโอ้โหก้านยาวตัดง่ายตัดง่าย
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้
โอ้ยมันเป็นทุกหรือมันดีทุกอย่างนะ
ต้องตัด
ทุกอย่างทุกอย่างแล้วดูใบจะเขียวปัด
ก้านยาวตัดง่าย
ผมไม่ไหว
โอ้โห
อยู่ไม่มีโทรม
ครับ
ตายก่อน
เลย
ครับผม เขียวเขียวปัดเขียวปัดกับเขียวจึงนี่มันอย่างเดียวกันไหม
มันอย่างเดียวกัน <laughs> อย่างเดียวกัน
ครับผมดูพาดูครับนี่
เขียว
พี่น้องดูครับนี่ความดูแขนงครับนี่
แขนงเนี่ยจะมีทุกดอกเนี่ยแขนงเนี่ย
ใช่ไหม ปกติต้นหนึ่งนี่มันจะมีกี่ดอกนะ
ต้นบางทีก็อย่างน้อยๆที่ปลูกมาไม่ได้ใช้สมแดงใช่ไหม
ครับผม
ก็ประมาณสัก10 ดอก
10 ดอก
แต่นี่แขนงออกถึงยันโคนเลย
แต่ นี่แขนงยันเงินครับ
เนี่ยยันโคนเนี่ยนี่ดอกทั้งนั้นเนี่ย
พี่สนอบอกแขนงยันโคนดูครับโน่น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 
เนี่ยยันโคนเลยเนี่ย นี่
ดูครับ
ดอกทั้งนั้นเลย
โอ้นี่ยังไม่เต็มที่ใช่ไหม
นี่ยังไม่เต็มที่
อันนี้คุณพี่สนอตัดไปกี่เมตรแล้วครับ
นี่เพิ่งเริ่มตัดไปมีดที่แล้วมันก็ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่เท่าไหร่นี่แต่มันจะเริ่มเยอะขึ้น
เริ่มเยอะขึ้นแล้ว
โอ้โหชัดเจนไหมครับและ
ถ้ามีด3มีด4เนี่ยตัดกันไม่ไหวเลยเนี่ย
ครับผมแล้วอันนี้อัดสมแดงนี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ไอชุดนี้ซื้อไป800 บาท
800อันนี้ฮะใช่ไหม810แต่อันนี้มันโอ้โหแล้วตอนนี้ดอกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ถ้าดอกใหญ่
ปีนะพี่
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ไม่เคยเจอแบบนี้
ไม่เคย
ไม่เคยเจอใช่ไหม
ไม่
เพิ่งจะมาเจอเนี่ยก็ถึงบอกครับสโลแกนที่บริษัทครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะครับนี่ครับเป็นคุณพี่สนอเป็นความโชคดี
ได้ไง
ครับผมนะก็ ชัดเจนนะครับก็สุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณ
อ่า
ครับ
ข้อมูลดีๆจากคุณพี่สนอและคุณพี่อะไรนะ
ทองดีค่ะ
คุณพี่ทองดีครับครับผมและต้องขอขอบคุณบริษัทพอลีน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิตโสมแดง
อืม
อาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูรินทรีย์ 100% มาช่วยเกษตรกร ได้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและโสมแดงยังช่วยปรับสภาพดินฟื้นฟูดินทำให้พืชเจริญเติบโตไวจะออกผลดีออกผลดกถ้าเป็นดาวเรืองครับดูสังเกตดอกครับก้านยาวครับยาวๆใครก็ชอบนะครับแต่ดอกโตยาวใหญ่โตครับใครก็ชอบครับครับผมก็ ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จน